นะครับสำหรับทองคำมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผลรวมผมเริ่มเป็นกำไรนะครับผลรวมผมเริ่มเป็นกำไรนะ ในขณะเดียวกัน USD JPY ที่ผมให้แผนการเทรด buy ไปนะครับผมก็เริ่มที่จะ ทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับผม 147.000 นะ ใกล้แล้วนะ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่ามันจะวิ่งแบบไหนนะจะเป็นกำไรไหมจะเป็นกำไรไหม ลุ้นนะครับลุ้นนะครับ ต้องรอลุ้นนะว่าผลรวมจะกำไรไหม ลุ้นอย่างเดียวเลย รอลุ้นเลยครับรอลุ้น ลุ้นเหมือนกัน ลุ้นเหมือนกันเลยนะ เนี่ยรอให้ผลรวมการเทรดเป็นกำไรผมก็ จะพอแล้วก็ถือว่า สบายๆนะคือเวลาเป็นนักเทรดอิสระครับผมเราก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเองก่อนนะว่าแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เรามีเป้าหมายการเทรดแบบไหนครับผมที่โอเคเราอยากได้กำไรวันละเท่าไหร่ อยากแบบ คือมันตั้งเป้าหมายเองได้หมดเลยนะว่าแบบอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมเทรด ได้วันหนึ่งแบบสัก50 ถึง 100 ดอลอย่างเงี้ยผมก็พอใจนะUJ มันมองไปผมมองเป็นแนวรับนะที่ผมเทรด buy เพราะว่ามันเป็นแนวรับที่ราคา 147.000 เนี่ยมันวิ่งมา หลายสัปดาห์นะครับผมราคาเนี่ยถ้าเกิดดูจริงๆอะ มีโอกาสอยู่แล้วครับที่มันจะขึ้นต่อครับผม UJ แล้วมันเป็นเวลาคู่เงินวิ่งอะผมบอกให้มันวิ่งทีอะกำไรเยอะนะครับผมเห็นไหม เนี่ยโซนที่ผมตีเส้นเอาไว้ถ้าเกิดทะลุแนวต้านนี้ได้ผมว่ามีสิทธิ์ขึ้นต่อนะ ราคายืนเหนือ 147.000 ได้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับผม สำหรับ USD JPY นะครับ อันนี้ผลรวมผมเริ่มเป็นกำไรนะแต่ว่าก็ยังติดติดตึงๆอยู่ตรงนี้นิดหน่อย ยังลังเลนิดหน่อยนะครับผม UJ ขึ้นต่อแต่ว่าตัวทองคำนี่ก็ยังลังเลน้อยๆลังเลไม่ยอมหลุดลงมาทำโซนตามที่วางแผนเอาไว้นะครับ ทรงๆครับผมทรงๆนะยังทรงๆอยู่ ผมยังติดลบอยู่นิดหน่อยครับเดี๋ยวรอ หมายถึงทองคำใช่ไหมครับ ทองคำอ่ะผมใจจริงผมมองขึ้นนะผมมองย่อบายได้เปรียบนะครับผมแต่ว่าราคาเนี้ยมันเป็นราคาที่เขาไปติดแนวต้านของตัว34เท่าไหร่นะผมจำไม่ผิด เนี่ย ถ้าเกิดดูนะครับเขาขึ้นมา เอาสัก M15 ก็ได้ ขึ้นไปเทส3423นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับผม แล้วก็ขึ้นย่อลงมา3407กลับตัวขึ้นนะครับแต่ยังไม่ยืนเหนือ3413นะผมเลยมองโซนนี้ sell ได้เปรียบกว่านะครับสำหรับทองคำคือไม่ได้ว่ามองว่าทำไมถึง sell คือเรา sell สั้นๆนะครับผมเก็บสั้นๆนะครับเก็บกำไรสั้นๆก็คือหมายความว่าเราเก็บตามกรอบราคาที่กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นลงนะครับ ใจจริงผมมอง buy ครับ มอง buy ทองคำแต่ว่าผมไม่ buy ตอนนี้นึกออกไหม ถ้าจะ buy ผมรอเขาย่อก่อนแล้วค่อย buy นะครับถ้า buy ตอนนี้ติดดอยได้นะ ติดดอยได้แน่นอนครับอ่ะผมเริ่มกำไรแล้ว ทองคำผมเริ่มกำไรแล้วครับรวมกับ UJ นะ มุมมองคิดว่าผมว่าน่าจะลง กำไรผมน่าจะไปต่อได้นะน่าจะไปต่อได้น่าจะไปต่อได้ มีเป้าหมายครับว่าอยากเทรดได้กำไรวันละเท่าไหร่นะครับผม อ๋อ UJ ผม buy ครับ UJ ผมเทรดหน้า buy นะครับ แต่ว่าทองคำอ่ะผมเทรดหน้า sell นะครับ UJ ผมเทรดหน้า buy นะครับผมมองว่าเขาติด น่าจะกลับตัวยืนเหนือราคา 147.000 ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะ sell เหรอครับ ถ้าจะ sell UJ เหรอ ผมขอดูM30 แล้วกัน สบาย คือตรงเนี้ย ผมมองว่าถ้าเขายืนเหนือราคาเนี่ยต่อไปได้เรื่อยๆนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านราคา 148.100 นะ ที่ผมตีเส้นเอาไว้นะครับผม ที่ผมตีเส้นเอาไว้นะครับ โอเค เทกำไรประมาณ 20 ดอลนะ เมื่อกี้ขึ้นมา 20 ดอลประมาณ 600 กว่าบาท 700 กว่าบาทนะ ยังไม่ตามเป้านะครับ เป้าผมวางไว้ขอสักแบบ 50 ถึง 100 ดอลนะ มองว่าเก็บสัก 50 ดอลถึง 100 ดอลนะ เก็บน้อยแต่เก็บชัวร์ครับ เก็บน้อยๆแต่ว่าเก็บชัวร์ๆไปทุกวันก็ได้ครับผม ปั้นพอร์ตไปกำไรวันละแบบ พัน สองพัน สามพัน อย่างเงี้ย ก็พออยู่ได้ครับ ในยุคแบบนี้นะ ในยุคที่แบบ ก็ต้องบอกตรงว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ในประเทศไทยเนอะ มีช่องทางไหนหารายได้ได้ก็ทำครับ เอาสิ่งที่ตัวเองทำถนัดครับผม อย่างผมก็ถนัดเทรด ผมก็เทรดครับ พอร์ตร้อยมีการเล่น2รูปแบบนะครับผม มีการเล่น2รูปแบบนะ ถ้าเกิดอยาก ถ้าไม่อยากเหนื่อยครับผมก็ ถ้าเป็นทองคำออก 0.01 ครับ 0.01 ครับ ทองคำเนาะ ถ้าเป็นคู่เงินก็ 0.1 ได้นะ 0.1 ได้ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการวางแผนการเทรดที่ดีนะครับผม ถ้าเล่นมั่วพอร์ตแตกแน่นอนครับ ถ้าไม่มีการบริหารพอร์ตนะครับผม อย่างผมมาเทรดพอร์ตใหญ่ แต่ว่าผมเล่นล็อตไม่ได้ใหญ่มากนะ เห็นไหม และผมควบคุมปริมาณการเทรดนะครับผม ทำให้ผมสามารถเก็บกำไรต่อวันได้อย่างสม่ำเสมอแล้วครับผม มันก็ไม่เยอะหรอกครับผม วันหนึ่งก็ 50-100 ดอลนะครับผม ทำ5วันก็ 500 ดอลแล้ว สัปดาห์หนึ่งก็ กำไรก็มองไว้ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลก็พออยู่ได้ครับผม นึกออกไหมครับ บางทีโชคดีหน่อย บางทีเสียก็ยอมที่ SL ยอมขาดทุนเท่าที่เรารับไหวนะ แล้วก็พักการเทรดไปเนาะ โอเค ทองคำเริ่มย่อลงมาตามที่ผมมองไว้นะ เริ่มย่อลงมาแล้ว ผมมองว่าน่าจะกำไรได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าตามโซนที่มองไว้มีโอกาสย่อลงมาถึงโซน 3405 นะ 06 05 07 นี่แหละ มีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสย่อลงมาอยู่นะ น่าจะทำให้ผมเป็นกำไรประมาณ100ดอลได้นะ ตามเป้าที่ผมคิดเอาไว้นะ โอเค ตอนนี้กำไรประมาณ50ดอลแล้ว มาแล้ว ผมมองไว้ว่าน่าจะได้กำไรที่ผมมองเป้าที่ผมจะประมาณ100ดอลนะ น่าจะถึงนะ ถ้าเกิดเขาย่อมาสัก200จุดนะทองคำ มีโอกาสเลยแหละ โอเค โอเค เมื่อกี้ขึ้น60ดอลแล้ว สัก100ดอล สัก100ดอลกำลังดี 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทก็โอเคแหละ โอเค เริ่มกำไรแล้วครับ มองเป้าว่าสิประมาณ100ดอลลาร์นะครับผม 3,000 กว่าบาทครับ 3-4 พันเนอะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค กำไรผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บกำไรแล้ว แบ่งเก็บกำไรแล้วดีกว่า นี่ไง ย่อลงมา คือที่ผมบอกว่ามีโอกาสย่อลงมา มันคือ time frame ที่ผมมองคือ time frame เล็กนะ เราก็เก็บกำไร สั้นๆเอานะครับผม น่าจะ 07 ลงมาได้นะ น่าจะมี 07 นะ ถ้ามองจริงอะอยากให้ลง 03 เลยด้วยซ้ำ ให้ลง 03 เลยด้วยซ้ำนะ 07 ไป มา น่าจะลง 07 นะครับ ย่อลงมา 07 ถ้าหลุดตรงนี้ได้ผมว่าลง 03 เลยนะ ก็รอลุ้นครับ รอลุ้นครับ ลุ้นเลยครับว่ามีโอกาสลงไหม ลุ้นตรงนี้ก่อน ลุ้นตรงนี้ก่อน ขอลุ้นตรงนี้ก่อนนะ ลุ้นนะครับ ถ้าทองคำหลุด 3407 ได้มีโอกาสลงต่อ 37 3403 นะครับ if นะครับ if หลุดได้นะครับ แต่ว่า UJ ผมขึ้นมาเป็นกำไรแบบสวยงามเลยนะ สวยงามเลยนะ UJ นะ เทรด UJ สวยงามเลยนะครับผม นี่ ราคาเข้า ทองคำย่อไม่ผ่านอาจจะติดนิดหน่อยนะ ย่อลงมารับแล้วก็ ดูข่าวได้ครับ รอดูข่าวก็ได้นะ วันนี้มีข่าวน่าจะเป็นPCE หรือเปล่า PCE ก็คือดัชนี ราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับผม PCE นะ ทุ่มครึ่งนะครับ มีข่าวนะครับ ทุ่มครึ่งมีข่าวนะ ทุ่มครึ่งมีข่าวก็ระมัดระวังการถือออเดอร์นะครับ กำไรก็เน้นเก็บสั้นเอาก็ได้ครับผม ผมก็เน้นเก็บสั้นเอานะ บางทีไม่ได้เก็บเนี่ย เดี๋ยวผมว่ามุมมองว่าอาจจะลงมาต่อครับ ทองคำ ผมว่าดันไม่ขึ้นหรอกครับผม ดันขึ้นยากครับ ย่อลงมาก่อน